เอาล่ะฮะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่ในเกม Blockman Go นะฮะ วู้ ว้าว มุมกล้องผมไปเร็วมากเลย โอ้ เกมไม่แหลกแล้ว ผมเปลี่ยนโทรศัพท์แล้ว <laughs> easy เลยเล่น อย่างนี้ก็ easy เลย โอเค ปุ่มมันขวาง <laughs> มันมีอีเวนต์เล็กน้อยมาแล้วเนี่ย มีอีเวนต์ตกปลามา เออซึ่งผมก็ทำการ อ่าไอ้เจ้านี่ไปแล้วแหละ <laughs> คือผมลืมอาจจะเออประมาณแล้วแหละ โอ้ใช่แล้วก็อีเวนต์นี้ด้วยเหลืออีกห้าวันนะ ถ้าใครยังไม่ฟาร์มไอ้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ <laughs> ลืมลืม โอ้โห ไม่เหมือนเมื่อวานเลย เมื่อวานคนโคตรน้อยเลย ทำไมรอบนี้คนโคตรเยอะเลย นี่ อันนี้เซตที่เคยตกไปนะเนี่ย อ่าฮะอ่าฮะ กดยากแฮะ โอเค โอเค <laughs> อ่ะ ผมลองผมก็ลองทำการไปเล่นดูเลยนะ ว่าเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วมันจะเร็วแค่ไหน <laughs> เร็วจริงๆเลย โอ้ เครื่องยาวอ่ะ เล่นไม่ถนัดเลย <laughs> โทรศัพท์แม่งโคตรยาวเลย ต้องก๊อกนิ้วไว้ก่อน <laughs> ไม่รู้ล่ะ ว่าถ้าเปลี่ยนโทรศัพท์แล้ว ทุกคนจะยังจะมองเห็นคลิปที่ผมลงอยู่ไหมเนี่ย นี่บล็อกยูซิโก <laughs> อืม โอเค ซึ่งอันนี้ผมก็ไปอัปเกรดเล็กน้อยมาแล้วนะ อัปเกรดแม่งเลย <laughs> ตอนนี้ระดับทักษะ ทักษะเลเวล สี่สิบเจ็ด แล้ว เฮ้ย โทรศัพท์มันยาวอ่ะเล่นไม่ถนัดเลย โทรศัพท์มันยาวอ่ะ ผมขอข้ามเวลาเลยแล้วกันนะ มันมันเสียเวลาเนี่ย โอเค เกมเริ่มแล้ว มาเลยไปเลย แป๊บนึงนะผมขยายมุมกล้องก่อน มองไม่เห็นอะ เออ โอ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นก่อน โอ้ย โอ้ยโอ้ยสู้ได้ฮะ สู้ได้ <laughs> เกือบตกแมป <laughs> เวลาไปเร็วจัดเลยอ่ะ <laughs> อ่ะ ช่างมันเถอะ ใช้สลาของฟรีแล้วกัน อ้าวไม่นะ กล้าหาญดีกว่าไม่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ขี้โกงอ่ะ ขี้โกง โอ้ย โอ้ย คนไทยนี่ว่า <laughs> เจโดโคตรตึงโคตรตึงเลย เฮ้ย อ๋อลืมไปลืมไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> แค่คุย แค่คุยเนี่ยนะ โอ้
ช็อปรัวๆไม่มีเบื่อกับ Shopee
อ่าอ่าอ่าดูโฆษณาก่อนก็ได้ดูโฆษณาก่อนก็ได้ <laughs> ลืมไปเลยเสียงโทรศัพท์เพื่อนดังนี่หว่า <laughs> เมื่อกี้อะไรอ่ะอยู่ดีๆก็คุยกัน ผมงงเลย ผมกับไอ้เจ้าหน้าอยู่ดีก็คุยกัน ไหนคุณดูคนไทยหน่อยฟู่ เมื่อเหมือนผมเหมือนผมต้องฟาร์มอันเนี้ยแล้วอะ ไอ้เลเวลอันเนี้ย นี่เดี๋ยวจะกดล็อกอันนี้ อันนี้ไม่คุ้มอ่ะ ไม่ค่อยโหดอ่าตาย เรียบร้อย <laughs> ออกเกมเริ่มใหม่เริ่มใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เลยตัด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  เอา เอาเอาผมเข้าเวทวอลไม่ใช่เหรอแล้วมันมาเข้ามามองงานเนี่ย <laughs> ตัดภาพ เอา เอาผมมาแมปนี้อีกแล้ว มาแมปมาแมปยกกล้ามเฉยเลยอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะทำไมมุมกล้องสั้นจัง เออมุมกล้องสั้นมากเลย ตัดภาพซะ อ้าวอะไรเนี่ย มาเอกวอลเฉยเลยอะไรเนี่ย โอ้ ชาติไหนจะได้เล่นเวทวอลวะเนี่ย โอ้ย ตัดพลาด อ๋อ อะไรเนี่ย อ่า มาแมปตำรวจเฉยเลย ผมไปทำฆาตกรรมใครมาเนี่ยอยู่ดีๆก็ติดคุกเฉยเลย ตัดภาพ เอาแมปอะไรอีกเนี่ยรับของก่อน ปรับ ปรับเดินด้วย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ดีพี ไม่ใช่ดิ อะไรเนี่ย What <laughs> Oh my god มาที่สกายบ็อกเฉยเลยอะไรเนี่ยช่วยด้วย เดี๋ยวอีเวนต์อะไรมา ขอดูก่อน เฮ้ย ปืนกลแบบน้ำ เออ ใช่ ไอแบบนี้ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลยอะแล้วก็ไม่ค่อยได้อธิบายให้คนอื่นดูด้วย ไม่ใช่คนอื่นนะหมายถึงคนที่ดูนั่นแหละ <laughs> ไม่ค่อยได้อธิบายเกี่ยวกับแมปนี้เลยอะตัดภาพอ๋อมาแมปอะไรเนี่ยอ๋อแล้วแล้วแล้วผมกลายเป็นตัวอะไรไปเนี่ยอ๋องงนะงงนะบางทีอะไหน ไหนลองดูซิคืออะไรเนี่ยเฮ้ยคนคุยกัน นี่ ผู้สร้างแมปนี้นะเนี่ย ทั้งสามเฮ้ยตัดภาพ กี่รอบแล้วก็ไม่รู้ อะไรเนี่ยอ้าวมาแมปปืนเฉย โอ้ <laughs> มันจะมาซ้ำกี่รอบแล้วมะเนี่ย แล้วแรงเปลี่ยนอีกแล้วว่ะโอ้อัปเกรดก่อน อัปเกรดไว้ก่อนเลยนะก็ออก รับของด้วยอ่าฮะอ่าฮะ <laughs> โอ้ เมื่อไหร่จะได้เล่นเวทบอลนี้ <laughs> โอเค เปลี่ยน โอ้ my god อ่าไม่ต้องเล่นแล้ว <laughs> ไม่ต้องเล่นงั้นก็ลาก่อนแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย